สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะหนิงจะมาแชร์วิธีการในการแบ่งกลุ่มข้อมูลนะอ่ามาดูกันเลยว่าเป็นยังไง สมมุติว่าหนิงมีข้อมูลพนักงานนะหนิงมีพนักงานอยู่ ห้าสิบ คนแล้วกันอ่าหนิงอยากแบ่งกลุ่มพนักงานเพื่อที่จะจัดฝึกอบรม จัด outing จัดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ต้องการแบ่งกลุ่มพนักงานออกเป็น สี่ กลุ่มนะหนิงเชื่อว่าหลายคนเคยทำแบบนี้หนิงก็เคยทำนะคะ ดังนั้นมาลองดูกันนะที่เคยทำคือยังไง แบบนี้ เขียนเลยถูกไหมคะ กลุ่มหนึ่งถูกไหมจากนั้นเราก็ลากลงมาอ่าเป็นหนึ่ง สอง สาม สี่ จากนั้นก็ Copy แล้วก็มาวางถูกไหมคะแล้วก็ Copy ใหม่แล้วก็มาวางแบบนี้ อันนี้คือหนึ่งวิธีนะคะที่เชื่อว่าหลาย ๆ คนเคยใช้เพราะหนิงก็เคยนะคะ หรือบางคนอาจจะใช้วิธีการก็คือสร้างกลุ่ม หนึ่ง สอง สาม สี่ นะคะ แล้วก็คลุมข้อมูลลงไปทั้งหมด จากนั้นใช้วิธีการ flash fill เอา ก็มีเหมือนกันนะ แต่มันมีวิธีการที่ง่ายกว่านั้นนะคะ เพราะว่าวิธีการที่เราทำเมื่อสักครู่ ถ้าข้อมูลมันเยอะมากๆ อย่างเช่น บางบริษัทมีพนักงานอยู่แบบ ห้าร้อย คน หกร้อย คนเป็นพันอะไรอย่างเงี้ย เราจะมานั่ง Copy แบบนี้ก็น่าจะไม่ไหวนะคะ ก็เลยมีวิธีการง่ายๆมาแชร์นะ อันนี้คือหนิงเขียนไว้แล้วนะคะ จะเห็นว่าเราจะใช้ตัวฟังก์ชัน sequence กับฟังก์ชัน mod นะคะ เข้ามาช่วยในการเขียนสูตรเห็นไหมนี่ก็จะใช้ sequence กับ mod เข้ามาเขียน จากนั้นเราก็จะใช้ตัวฟังก์ชัน filter นะคะ มาช่วยในการดึงข้อมูลแยกออกเป็นกลุ่มๆแบบนี้นะคะอ่ะทำยังไงมาดูกันเลยดีกว่าเนาะนิงขอไปอีกชีตหนึ่งนะ ชีตนี้นะคะจะเป็นชีตว่างที่ยังไม่ได้มีการใส่สูตรใดๆเนาะนิงขอใช้เป็นภาษาอังกฤษนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่ต้องแบบเปลี่ยนภาษากลับไปกลับมาในการเขียนสูตรเนาะอ่ะวิธีการอันดับแรกเลย เราจะใช้ตัวฟังก์ชัน sequence ในการเรียงข้อมูลนะ ก็คือเราจะใส่เท่ากับนะคะ ใส่เท่ากับ sequence แบบนี้เลย เขาจะถามหาว่ากี่ row คือเราต้องการที่จะให้มันเขียนก็คือ sequence เนี่ยเรียงลำดับกี่แถว เราก็จะดูได้จากข้อมูลของเรานะคะ ว่าเรามีกี่แถวเห็นไหมนิงมีข้อมูลอยู่ทั้งหมด ห้าสิบ แถวถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นนิงก็จะใส่ sequence row ก็คือ ห้าสิบ ใส่คอมมาเขาจะถามว่ากี่คอลัมน์นิงต้องการที่จะให้เรียงลำดับนะคะ ห้าสิบ แถวใน หนึ่ง คอลัมน์นิงก็ใส่ หนึ่ง ไป ปิดวงเล็บ enter เลย นี่เห็นไหมคะ มันก็จะเรียงให้นี่หนึ่งถึงห้าสิบ เลยนะคะ ฟังก์ชัน sequence นี้นะคะ เพื่อนๆสามารถที่จะเอาไปใช้ในการแบบเรียงลำดับข้อมูลหรือจัดอันดับข้อมูลใส่อันดับข้อมูลอะไรอย่างเงี้ยได้นะอ่ะหลังจากที่เราได้แบบนี้แล้วนะคะ ต่อมาก็คือหนิงไม่ได้ต้องการที่จะให้แถวแรกมันเริ่มต้นจากหนึ่งนะหนิงต้องการให้มันเริ่มต้นจากศูนย์เพราะอะไร เพราะหนิงต้องการที่จะเอาตัวฟังก์ชัน mod นะคะเข้ามาใช้ เพราะฉะนั้นตรงนี้นะหนิงก็จะใส่ลบหนึ่งเข้าไป นี่ข้อมูลมาเริ่มต้นจากศูนย์แล้ว จากนั้นหนิงจะเอาตัวฟังก์ชัน mod เข้ามาช่วยนะคะ ก็คือเขียนข้างหน้านี้เลย mod แบบนี้ ฟังก์ชัน mod ใช้ทำอะไร ฟังก์ชัน mod นี่ก็จะเป็นฟังก์ชันพื้นฐานนะคะที่เราใช้กัน จะใช้ในการดึงค่าที่เหลือจากการหารข้อมูลนะคะ เหมือนกับดึงเศษน่ะ ดึงเศษจากการหารข้อมูลออกมานะ เงื่อนไขของ mod ก็คือจะมี number เห็นไหมคะ ก็คือ number จากนั้นตัว divisor ตัวนี้ก็คือตัวที่เอามาหารนั่นเอง ตอนนี้ number ของเราก็คือตัวนี้นะคะ คือตัวที่เป็น sequence ห้าสิบ row หนึ่งคอลัมน์ลบหนึ่งอันนี้คือ number จากนั้นเราใส่คอมมาเข้าไป มันจะถามหาตัว divisor นะคะ ตัวนี้คือตัวที่ที่เราจะเอามาหารก็คือ เราต้องการสี่กลุ่ม เพราะฉะนั้นหนิงจะเอาสี่เข้ามาหาร ถ้าเพื่อนๆที่ต้องการแบบสามกลุ่มห้ากลุ่มหกกลุ่มอะไรเงี้ย ให้เอาตัวนั้นเข้ามาหารนะ เพราะฉะนั้นตรงนี้หนิงก็จะใส่สี่เข้าไปแบบนี้ ปิดวงเล็บเลยค่ะ enter เลย นี่เห็นไหม จะเห็นว่ามันจะเรียงสี่กลุ่มให้หนิงแล้ว เป็นศูนย์ หนึ่ง สอง สาม เห็นไหมคะศูนย์ หนึ่ง สอง สาม แต่สิ่งที่หนิงต้องการนะ หนิงไม่ได้เริ่มต้นจากกลุ่มศูนย์ถูกไหม เริ่มต้นจากกลุ่มหนึ่ง เพราะฉะนั้นไม่ยากเลยค่ะ เราก็แค่เอาบวกหนึ่งใส่เข้าไปข้างหลัง นี่ มันก็จะเป็นหนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ แบบนี้ให้แล้ว เห็นไหม ง่ายๆเลย จากนั้นนะคะ ไม่ได้มีอะไรมาก ใส่คำว่ากรุ๊ปเข้าไปข้างหน้า โดยใช้ฟังก์ชันพื้นฐานที่เราใช้เลยก็คือใช้ตัว and เข้ามาช่วยแค่นั้นเอง ก็คือใส่แบบนี้เลยนะคะ กรุ๊ปนะ เราจะเห็นว่ากรุ๊ปของเราตรงนี้นะคะ ที่เราวางไว้ก็คือมันเคาะไปหนึ่งที เราก็เขียนกรุ๊ปจากนั้นเคาะไปหนึ่งครั้ง ใส่ฟันหนูแบบนี้ แล้วก็ใส่ and เข้าไปช่วย นี่ แค่นี้เลยนะคะ ใส่แค่นี้เลย จากนั้น enter เลย เรียบร้อย เห็นไหม มันก็จะเป็นหนึ่ง สอง สาม สี่ กลุ่ม หนึ่ง สอง สาม สี่ แบบนี้ให้เราแล้ว พอเราได้กลุ่มแล้วนะคะ เราต้องการที่จะแยกคนตามกลุ่มที่วางไว้ เราจะใช้ตัวฟังก์ชันนะคะฟิลเตอร์เข้ามาช่วย เท่านั้นเราก็มาเขียนตรงนี้เนาะ ใส่เท่ากับฟิลเตอร์แบบนี้เลยนะฟิลเตอร์อะไรฟิลเตอร์ชื่อพนักงานฟึบแบบนี้นะฟิลเตอร์พนักงานโดยฟิลเตอร์จากอะไรฟิลเตอร์จากกรุ๊ปนี่เลือกกรุ๊ปทั้งหมดแบบนี้กรุ๊ปเป็นยังไงกรุ๊ปจะต้องเท่ากับ หัวข้อนี้ แค่นี้เลยนะคะ แค่นี้เลย จากนั้นให้ล็อกตรงนี้ไว้ก่อนนะคะ เพราะว่าเราต้องการที่จะ copy สูตรไปฝั่งนี้นะคะ เรา copy ตรงนี้ที่เป็นแบบฐานข้อมูลไว้ก่อนก็คือ ซี สาม นะคะถึง ซี ห้าสิบสอง แล้วก็ จี สาม sharp ตรงนี้กด enter เลย นี่เห็นไหม อันนี้คือคนที่อยู่ในกลุ่มหนึ่งนะ เราสามารถที่จะ copy สูตรมาแบบนี้ได้เลย นี่เรียบร้อยเห็นไหมคะ ก็จะเป็นอันนี้คือพนักงานในกลุ่มสอง พนักงานในกลุ่มสาม พนักงานในกลุ่มสี่ นี่มันก็จะออกมาแบบนี้ให้เราเลยนะ นี่ เรียบร้อย เราสามารถที่จะเอาข้อมูลตรงนี้ค่ะ ไปใช้งานต่อได้เลย นะ อันนี้คือวิธีการในการแบ่งกลุ่มข้อมูลแบบง่ายๆ อย่างรวดเร็วนะคะ ลองไปปรับใช้ได้นะคะ อันนี้เอาไปปรับใช้กับอันอื่นก็ได้นะ อย่างเช่น ถ้ามีใครที่แบบเป็นคุณครูอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็ต้องการที่จะแบบจัดแถวนั่งสอบหรืออะไรเงี้ย แล้วมันมีรายชื่อพนักงาน เอ้ย รายชื่อนักเรียน นักศึกษาอะไรเงี้ยค่ะ เยอะๆนะคะ สามารถที่จะใช้วิธีการนี้นะคะ ในการแบ่งกลุ่มแบ่งแถวอะไรแบบเนี้ยได้หมดเลยเนาะ โอเค สำหรับวันนี้แชร์ไว้แค่นี้ก่อนเนาะ มารอดูนะว่าพรุ่งนี้จะเอาอะไรมาแชร์อีก สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ